สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสอนสมัครเปิดบัญชีทำ Affiliate กับ ไอ คิว Option นะคะ ก่อนอื่นเราได้ทิ้งช่องทางการสมัครไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าจากช่องทางนี้ได้เลย เมื่อเพื่อนๆเข้ามาสู่หน้าต่างนี้แล้ว ให้เพื่อนๆคลิกไปที่คำว่า Join Now จากนั้นแถบด้านข้างทางขวามือจะปรากฏขึ้น ช่องแรกให้เพื่อนๆใส่อีเมล ช่องที่สองให้เพื่อนๆตั้งค่ารหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กเลือก English ติ๊กถูก แล้วก็กด Join Now ระบบจะเด้งมาที่หน้าเริ่มต้น ให้เพื่อนๆไปที่อีเมลของเพื่อนๆที่ใช้ลงทะเบียนสมัครนะคะ แล้วก็กดคลิกเข้าไป คลิกที่คำว่า Active Account จากนั้นระบบจะปรากฏหน้าต่างดังภาพให้เพื่อนๆเลื่อนลง แล้วคลิกไปที่คำว่า Got it เมื่อมาถึงหน้านี้ระบบจะให้เพื่อนๆเลือกเปอร์เซ็นต์ผลกำไรที่เพื่อนๆต้องการนะคะ มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราขอแนะนำให้ท่านเลือกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่า หลังจากนั้นเลื่อนลงมา ให้เพื่อนๆเลือกไปที่คำว่า Individual จากนั้นช่องแรกให้เพื่อนๆกรอกชื่อจริงที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ช่องถัดไปเป็นนามสกุลภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน ถัดไปเลือก None Thailand เสร็จแล้วกด Next ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการยืนยันตัวตนกันนะคะ ให้เพื่อนๆไปคลิกที่รูปคนทางด้านขวามือด้านบน เมื่อคลิกเข้ามาแล้วให้คลิกไปที่คำว่า Editor จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างดังภาพนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เพื่อนๆกรอกไปแล้วข้างต้นนะคะ ให้เลื่อนลงมา จะเจอช่องว่างตรงนี้ ให้เพื่อนๆใส่ช่องทางที่เพื่อนๆจะนำไปโปรโมทนะคะ เช่น YouTube Facebook ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใส่ลงไป จากนั้นกด Save ค่ะ หน้านี้จะเป็นหน้ายืนยันตัวตนนะคะ ให้เพื่อนๆอัปโหลดรูปด้านหน้าบัตรประชาชนและด้านหลังบัตรประชาชน มาคลิกที่คำว่า Upload New Document ได้เลยนะคะ ทำเช่นเดียวกับขั้นตอนการยืนยันตัวตนของสมัครเปิดบัญชี ไอคิว Option ได้เลย เมื่ออัปโหลดแล้ว เลื่อนลงมากดที่คำว่า Next เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ หน้านี้จะเป็นการยืนยันที่อยู่ของเพื่อนๆนะคะ ช่องแรกให้เพื่อนๆเลือก Thailand ช่องที่สองใส่จังหวัดของเพื่อนๆนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ช่องที่สามใส่ที่อยู่ของเพื่อนๆนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน จากนั้นกด Save ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการอัปโหลดรูปเพื่อยืนยันที่อยู่ของเพื่อนๆนะคะ จะมีให้เลือกเป็น statement ของธนาคาร บัตรเครดิต แล้วก็พวกบิลต่างๆนะคะ เช่นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเน็ต อะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นกดอัปโหลดรูปเลยค่ะ เมื่ออัปโหลดทั้งหมดเสร็จแล้ว จากนั้นรอระบบยืนยันนะคะ ส่วนหน้านี้มันเป็นหน้าที่สำหรับอัปโหลดเอกสารอื่นๆ เมื่อทางระบบเขาร้องขอมาให้เราอัพนะคะ เราค่อยอัพค่ะ ต่อไปเรามาดูหน้าแดชบอร์ดกันดีกว่านะคะ ในหน้านี้ก็จะมีการจัดอันดับของเพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆอยู่อันดับไหนแล้วนะคะ แล้วก็เงินที่เพื่อนๆสะสมไว้ แล้วก็จะมีลิงก์สำหรับให้เพื่อนๆนำไปโปรโมทกับเพื่อนๆท่านอื่นนะคะ เพื่อนๆสามารถก๊อปลิงก์นี้ไปโปรโมทได้เลย หรือจะเป็นลิงก์การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าโปรโมนะคะ เลื่อนลงมาจะมีเขียนคำว่าเนี่ยค่ะ get link of mobile app นะคะ เนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยออกไปเป็นระบบ Android iOS เพื่อนๆสามารถก๊อปลิงก์นี้แล้วก็ไปโปรโมทกับเพื่อนๆท่านอื่นให้มาสมัครต่อลิงก์ได้เลยนะคะ ส่วนช่องทางการถอนเงินให้เพื่อนๆคลิกไปที่คำว่า Payment เงื่อนไขของการถอนเงินนั้นเพื่อนๆจะต้องแนะนำท่านอื่นให้มาสมัครต่อลิงก์ของเพื่อนๆเองให้ได้ครบ ห้า คนก่อน จึงจะสามารถถอนเงินนั้นออกมาได้ ส่วนช่องทางการถอนเงินก็จะมีเช่น Bitcoin Skrill เป็นต้นนะคะ ค่ะ ขั้นตอนการสมัครก็มีแต่เพียงเท่านี้ ส่วนท่านใดที่ต้องการสมัครสามารถเข้าผ่านทางช่องทางด้านล่างจากใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยเช่นเดียวกัน หรือคอมเมนต์จากใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ามาสอบถามกันได้เลย